สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี My Chuang D.D. ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับ ปีใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการวิตกกังวลในการ ให้น้ำ สำหรับ ทุเรียนต้นพระเอกของเรานะครับ เพราะว่า เขามีสองรุ่นนะครับ รุ่นแรกก็ เข้าสู่ภาวะหัวกำไลนะครับ และบาง พวงก็เริ่มมีบานแล้วนะครับ เมื่อวานนี้บาน สามสี่ดอกวันนี้ ก็น่าจะมีบานอีกพอสมควรครับ ย้อนแสงครับถ่ายไม่ได้ ช่วงนี้รุ่นแรกเขา ต้อง ปริมาณน้ำต้องไม่มากนะครับ อันนั้นก็น่าจะบานคืนนี้ครับ น่าจะบานคืนนี้ ส่วนชุดที่สอง เพิ่งจะเริ่มเป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ มะเขือพวงเล็ก รุ่นนี้ก็ต้องการน้ำเยอะครับ รุ่นนี้ต้องการน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นสองรุ่น ให้น้ำไม่เหมือนกันนะครับแต่อยู่ในต้นเดียวกัน ซึ่งค่อนข้างจะลำบากนะครับในการให้น้ำ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเราก็เน้นชุดแรกครับ เน้นชุดแรก นะครับเน้นชุดแรก เนื่องจากว่าเขามี ปริมาณที่มากกว่านะครับ ส่วนส่วนชุดที่สองนั้น เราต้องยอมรับสภาพครับถ้าเกิดเขาจะมีการร่วง เพราะว่าเราให้น้ำน้อยนะครับ ในขณะที่เขาต้องการน้ำมาก เพื่อประคองรักษา ดอกชุดที่แรก ให้ติดลูก ให้ผลผลิตที่ พึงพอใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามสภาพครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารอะไรทั้งสิ้นเลย ธรรมชาติล้วนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งหนึ่งเคยมีรัฐบาลรัฐบาลหนึ่งครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ให้เปิด ไม่ใช่วันหยุดราชการนะ เปิดวันทำการ เป็นวันทำการนะครับ มีอยู่ปีเดียวในในประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะให้บุคคลบุคคลหนึ่งไปโอนที่ดินนะครับ พูดแล้วก็ขำประเทศไทยครับ สามสิบเอ็ด ธันวาหยุดมาเป็นวันหยุดราชการตั้งแต่เกิดมานะครับ ตั้งแต่เกิดมันก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่มีอยู่ปีนึงก็กลายเป็นวันเปิดราชการเฉยเลยนะครับ เพื่อให้คนใกล้ชิดไปโอนที่ดินนะครับ ประเทศไทย ก็ยังมีคนหลงชื่นชมนะครับ ลมหนาวมาเพิ่มขึ้นอีกทำให้ดอกทุเรียนที่ต้นหนึ่งต้นสองที่ตั้งท่าว่าจะมีแทงตาดอกนะครับ มีฟอร์มตาดอก จากขาวๆก็กลายเป็นสีออกน้ำตาลเลยนะครับ สีแดงเลย ไม่พัฒนานะครับ ลมหนาวอากาศเย็นสองวันนะครับ ที่มีอยู่ก็ ที่มีอยู่ก็ ดอกเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับออกสีแดงๆนะครับ จากเมื่อวานนี้เขียวๆเขียวๆแล้วก็บางทีก็จะกลายเป็นแหลมเฉยเลยนะครับ เอาใจยากจริงๆครับสำหรับทุเรียนช่วงสองปีที่ผ่านมานี่ เอาใจยากมากๆ เงาะเงาะก็เริ่มที่จะ มีดอกแล้วนะครับเริ่มจะแทงดอกแล้ว อันนี้กิ่งนี้ค่อนข้างชัดเจนนะเป็น แดงตาดอกครับยังใสอยู่ ส่วนกิ่งอื่นๆแดงนะครับแดงและยอดแหลม แดงและยอดแหลมเฉยเลย ตอนนี้น้องสองครับปีที่แล้วได้กินหนึ่งลูก ลุ้นกันต่อไป ปลูกทุเรียนเป็นเรื่องท้าทายมากเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะที่ไม่ได้ มี ความรู้อะไรมากมายปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยยิ่ง ลุ้นทุกวันครับ พวกที่ใช้สารเขาก็ลุ้นน้อยหน่อย แต่เขาก็ลงทุนมหาศาลเหมือนกันนะครับ เราลงทุนน้อยเราก็ต้องยอมรับสภาพ แต่ความอร่อยของเราแตกต่างนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ชมสภาพไปแล้วก็บ่นไปนะครับ ตามภาษา ผู้สูงอายุ ชมไปบ่นไป คลิปนี้ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ